คราวนี้ขอให้เรากลับมาสู่ห้องเผาไหม้ ซึ่งมีความสำคัญต่อการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ดีเซลอาจแบ่งออกเป็น สาม แบบคือ แบบ Direct Injection หรือฉีดตรง แบบ Pre-Combustion Chamber หรือห้องเผาไหม้ล่วงหน้า แบบ Swirl Chamber หรือห้องหมุนวน เครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้ห้องเผาไหม้แบบ Direct Injection มีความเป็นเลิศทางด้านประสิทธิภาพความร้อน และความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงที่แบ่งแล้วถูกฉีดตรงเข้าไปในห้องเผาไหม้ที่อยู่ภายในหัวลูกสูบ ในเครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้ห้องเผาไหม้แบบ Pre-Combustion Chamber หรือห้องเผาไหม้ล่วงหน้านั้น ครั้งแรกน้ำมันเชื้อเพลิงเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ล่วงหน้า แล้วจึงผ่านเปลวไฟและน้ำมันที่เหลือเข้าไปเผาไหม้ต่อในห้องเผาไหม้ใหญ่ เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้เดินเรียบและเสียงค่อย เครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้ห้องเผาไหม้แบบ Swirl Chamber หรือห้องหมุนวน มีการออกแบบคล้ายกับเครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้ห้องเผาไหม้แบบ Pre-Combustion Chamber แต่ห้องอากาศหมุนวนและถูกอัดมีขนาดใหญ่กว่า และน้ำมันเชื้อเพลิงฉีดตรงเข้าไปใน Swirl Chamber หรือห้องหมุนวน เครื่องยนต์ที่ใช้ห้องเผาไหม้แบบนี้มีการเผาไหม้อย่างรวดเร็ว และเหมาะสมต่อการทำงานด้วยความเร็วสูง